สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมช่างเอลำพูนเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาแกะอินเวอร์เตอร์ไฮบริด ตัวนี้นะครับ ตัวค่อนข้างจะหนานะครับ ความสูงก็ประมาณนี้นะครับ แต่ความกว้าง ไม่กว้างเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับ อาการเครื่องนี้ก็ไปยกมาถึงที่เลยนะครับ พอดีไปตรวจเช็คระบบแล้วก็ ตรวจพบว่าอินเวอร์เตอร์มีปัญหานะครับขั้วแบตเตอรี่ช็อต อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ เป็น รุ่น MPS-5500H นะครับ Color Gray and Black นะครับ ก็เทาดำนี่ ก็เรียกกันง่ายๆนะครับ เป็นอินเวอร์เตอร์ไฮบริดเทาดำ ระบบ 48 โวลต์ 5,500 วัตต์นะครับ ตัวนี้ก็แกะมาเบื้องต้นแล้วนะครับ ถอดน็อตออกมา เนื่องจาก เมื่อเช้านะครับ เมื่อเช้าไปตรวจเช็คระบบ ถึงที่เลยนะครับ ก็ตรวจพบว่า มีเบรกเกอร์ด้านแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ที่ต่อขนานกันมานะเป็น2 string ด้วยแผงโซลาร์เซลล์ขนาด 400 กว่าวัตต์นะครับ อนุกรมกัน 6 แผง แล้วก็มาขนานกันทำเป็น2 string นะครับ ถอดน็อตไว้นี่เรียบร้อย เบรกเกอร์มีการ arc นะครับ มีการ arc อาจจะเป็นเพราะว่า ด้าน input ของแผงโซลาร์เซลล์นะครับ มีการช็อตนะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ ด้าน input ของแบตเตอรี่นะครับ ใช้ คัตเอาท์นะครับในการตัดต่อระหว่างแบตเตอรี่และอินเวอร์เตอร์นะคัตเอาท์ธรรมดาเนี่ยนะครับคัตเอาท์ตราช้าง ก็ใช้ได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็แบบลูกทุ่งลูกทุ่ง ก็ยิ่งจะดีกว่าเบเกอร์อีกนะครับ ถ้าเป็นคัตเอาท์ ตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับ ก็มีขั้วแบตเตอรี่นะมันช็อตถึงกันเดี๋ยวผมจะแกะดูว่ามีอะไรเสียหายบ้างนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ตรวจพบความผิดปกตินะครับ ก็คือเรื่องสายแบตเตอรี่นะครับ สายแบตเตอรี่ที่จริงต้องเป็นสายทองแดง นี่นะครับ สายทองแดง เต็มๆแบบนี้นะครับ ไฟมันจะผ่านได้ดีนะอันนี้คือสายทองแดงนี่น่าจะเบอร์ 20 นะครับ ถ้าเบอร์ 16 จะเล็กกว่านี้อีกนิดนึง ถ้าระบบ 48 โวลต์นะครับ ใช้เบอร์ 16 ก็พอ เนื่องจากว่ามันกินกระแสไม่เยอะนะครับ แต่แรงดันมันค่อนข้างจะสูง 48 โวลต์จนถึง 58 โวลต์เลยทีเดียวนะครับ เขาใช้แบตเตอรี่แบบเจลนะครับ4ก้อนอนุกรมกัน แบตเตอรี่กี่แอมป์ไม่ทราบได้นะครับยังไม่ได้ตรวจเช็คอะไร ลึกซึ้งขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวก็มาแกะนะครับแกะ ดูข้างในกันเลยครับขอวัดดูก่อนแป๊บหนึ่งตั้งไว้ที่คูณ1นี่นะครับขั้วแบตเตอรี่ช็อต นี่นะครับ สมมติว่าถ้าไม่ได้ตรวจขั้วแบตเตอรี่ช็อตแบบนี้นะครับแล้วบังเอิญนะครับ ต่อสายแบตเตอรี่ที่มันขาดอยู่นะครับเพื่อต่อเสร็จ แล้ว ขึ้นคัทเอาท์นะครับเครื่องจะช็อตหนักกว่าเดิมแน่นอนนะครับเนื่องจากว่า มันช็อตอยู่แล้วนะครับแล้วเราเอาแรงดันของแบตเตอรี่ และกระแสนะครับดันเข้าไปอีกนะครับก็จะทำให้เครื่องเสียหายหนักกว่าเดิมอีกนะครับ ก็ยังดีนะที่ ตามเกมทันนะครับ ไม่งั้นก็จะเสียหายหนักกว่าเดิมแน่นอนครับ ใครที่ เบรกเกอร์ของ แบตเตอรี่ทริกนะครับหรือว่าเบรกเกอร์ของแบตเตอรี่เด้งนะฮะก็อย่าเพิ่งเอาขึ้นโดยทันทีทันใดนะครับก็ใช้มิเตอร์ วัดเบื้องต้นก่อน ว่ามันเกิดอาการช็อตหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวขอแกะก่อนนะครับ เท่าที่ค่อยๆแกะไปนะครับทีละอย่างทีละอย่างก็ได้กลิ่นนะครับเหมือน จิ้งจกนะ เหมือนซากจิ้งจก อินเวอร์เตอร์พวกนี้นะครับมันจะมีสัญญาณที่ดึงดูด จิ้งจกไม่รู้เป็นไงเหมือนกันนะครับว่า มันถึงชอบ เข้ามาข้างในแบบนี้นะ ใครที่ติดตั้ง ระบบไฮบริดหรือว่าติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์อะไรต่างๆนะครับ ก็ต้องดูด้วยว่าจุดไหนที่จิ้งจกมันจะเข้าได้บ้างนะครับ ยกตัวอย่างเช่นจุด เข้าสายอะไรต่างๆนะครับ จุดเข้าสายขั้วแบตอะไรเนี่ยครับมันมีรูอยู่นะ บางทีจิ้งจกมันไปโตอยู่ข้างในนะครับ ตอนเข้าไปมันเข้าตอนตัวมันเล็กๆอยู่นะครับ ก็ จิ้งจกมันโตไวนะครับ ก็ได้สักอาทิตย์ก็ ตัวโตนะครับแล้วก็ออกไม่ได้ มีนะครับ กลายเป็นว่า มันทำให้เครื่องพังได้นะครับเวลามันไปอยู่ในจุดที่เป็นจุดไฮโวลต์ อันตรายครับทำให้อุปกรณ์ของเราเสียหายได้เหมือนกันครับ น่าอย่างที่บอกเลยนะครับมันมีกลิ่นนะครับ ก็เดาไม่ผิด วงจรข้างในนะครับก็จะคล้ายๆกับ โซโลเทคนะครับแล้วก็เหมือนฝาขาวนะครับผสมกัน บอร์ดตัวนี้นะครับก็จะเหมือนของโซโลเทคนะครับ แล้วก็วงจรต่างๆก็จะคล้ายๆกัน กับอินเวอร์เตอร์หลายๆรุ่นตอนนี้นะครับจะทำมาคล้ายๆกันแบบนี้หมดเลย มาดูด้านใต้ปริ้นกันก่อนนะครับ จุดที่จิ้งจกอยู่นะครับช็อตอยู่จุดนี้ เป็น MPPT ชาร์จนะครับ ส่วนด้านบนนะครับเป็นภาคอินเวอร์เตอร์ ดูในจุดที่เสียบ่อยๆนะครับตรวจเช็คด้วยสายตาก่อนเบื้องต้น ก็ยังไม่เห็นอะไรที่ ผิดหูผิดตานะครับ ก็ยังดูสวยงาม เดี๋ยวผมจะใช้ component นะครับในการตรวจเช็คว่ามีอะไรเสียบ้างนะครับ ก่อนอื่นก็ฝาก ช่องของผมด้วยนะครับกับช่อง YouTube ช่างเอ๋ลำพูนนะครับช่องนี้เป็นช่องหลักนะครับ DJ AFM ลำพูน แต่ถ้าเป็นช่องรองนะครับช่องในการซ่อม นะจะอยู่ในช่องนี้นะครับชื่อช่างเอ๋ลำพูน พิมพ์เข้าไปนะครับแล้วก็ค้นหากันนะครับ นี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ เข้าไปก็จะเป็นงานซ่อมอินเวอร์เตอร์ของคุณลูกค้านะครับใครที่เอามาซ่อมผมจะเก็บไว้ในช่องนี้นะครับไปดูย้อนหลังได้ว่าเปลี่ยนอะไรไปบ้างครับ ตอนนี้จะใช้ component นะครับในการตรวจเช็คว่ามีอะไรเสียบ้างนะครับ เวลาอุปกรณ์มันช็อตนะครับมันจะเป็นแบบนี้นะแต่เวลามันขาดมันจะเป็นแนวนอนนะครับ วัดจุดนี้นะครับด้าน DC to DC ครับเป็น character แบบนี้นะครับแถวนี้จะดีอยู่นะครับแถวนี้จะดีอยู่ ชุดที่2นะครับ นี่ตัวนี้ช็อตนะครับ ถ้าช็อตแบบนี้นะครับโอกาสที่จะเสียเหมือนกันทั้งหมดนะครับทุกตัว ในชุด4ตัวนี้นะครับ มันจะลามกันไปนะครับทั้ง4ตัวมาดูอีกชุดนะครับชุดนี้อีก4ตัว ถ้าแบบนี้นะครับ4ตัวนี้อาจจะรอดแต่บางทีมันขาดก็เป็นได้นะครับขาดวงจรแต่เหลือตัวดีอยู่นะครับเราวัดสัญญาณก็จะเห็นว่ามันยังดีอยู่นะครับ อีกชุดหนึ่งนะครับ4ตัวนี้ก็ช็อตเหมือนกันนะครับ วัดทั้งหัวทั้งท้ายนี่ช็อตเหมือนกันนะครับ แต่ถ้ามันช็อตไปตัวนะครับเราวัดแบบนี้มันก็จะเห็นว่าช็อตทั้งหมดครับ จะให้ชัวร์นะครับก็ต้องใช้มิเตอร์เข็มแบบนี้นะครับในการตรวจวัด ว่า มันช็อตกี่ตัวนะครับ หรือง่ายสุดนะครับยังไงก็จะได้ถอดอยู่แล้วนะครับ ก็ต้องถอดออกมาทั้งหมด วัดตัวนี้แบบนี้ขึ้นเต็มนะครับขึ้นเต็มก็แปลว่าช็อตแน่นอน ตัวที่2นะครับ ตัวที่3ตัวที่4ไม่รอดนะครับ4ตัวนี้นะครับไปทั้งหมด วัดตัวที่ดีดีจะขึ้นประมาณนี้นะครับนิดนึง วัดดูนี่ดีทั้งหมดนะครับ ส่วนอีกชุดหนึ่ง ชุดนี้ ก็เหมือนจะดีนะครับตัวนี้ช็อตนี่เห็นไหมครับ นี่ก็ช็อต นี่ก็ช็อต นี่นะครับ ก็เดาได้ว่าตัวนี้จะดีอยู่นะครับ เสียอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 7 ตัวนะครับด้านนี้ไม่เสีย ต้องเช็คตัว R ตัว C อะไรอีกนะครับ เยอะแยะมากมาย จำเป็นต้องได้ถอดทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ตรวจเช็คดูนะครับ มี ภาค อินเวอร์เตอร์ที่ช็อตอยู่นะครับ นะ ภาคอินเวอร์เตอร์ช็อตนะครับ ภาค MPPT ก็ช็อตเหมือนกัน เรื่องใหญ่แล้วครับแถวนี้ เสียเยอะเลย ใช้ component วัดดีกว่านะครับ ถ้าวัด ในภาค MPPT ชาร์จนะครับ วัดขา 1 กับขา 2 นะครับ ถ้ามันขึ้นว่ามันช็อตนะครับ ก็แปลว่าช็อตแน่นอนทั้งหมดเลยนะครับ มันจะพากันไปทั้งหมด โอกาสที่จะดีสักตัวไม่เคยเจอเลยนะครับ 4 ตัวนี้ เวลามันเสียจะเสียทั้งหมด ตัวนี้เป็นไดโอดนะครับนะไดโอดก็ จะเห็นว่าช็อตไปด้วย แต่มันจะไม่เสียนะครับ ลามมาถึงจุดนี้นะต้องวัดขา 1 ขา 3 เป็น IGBT ช็อตแบบนี้นะครับ ทำหน้าที่เป็นเหมือนรีเลย์นะครับ ตัวนี้นะเป็นสวิตช์เปิดปิดในการตัดต่อการชาร์จการจ่าย แล้วก็ ภาคอินเวอร์เตอร์ นั่น ไปแล้ว สรุปนะครับ เหลือตัวเดียวที่เหลือไปหมดเลยนะครับ ไปหมดเลย เดี๋ยวก็จำเป็นต้องเปลี่ยนทั้งหมดนะครับ เนื่องจากว่าบางทีมันอาจจะเสื่อมก็ได้นะครับ แล้วก็ยังมีจุดที่เสียบ่อยๆนะครับ จุดที่เสียบ่อยๆ ก็จะมี ไดโอด3ขาตัวนี้นะครับ แล้วก็มีออปโต้นะส่วนมากจะเป็น2ตัวนี้นะครับที่เสีย ตัวนี้เป็นตัวควบคุมนะครับ ใน IGBT ตัวนี้นะครับ สองตัวด้านบนนะครับ ไม่ค่อยจะเสีย แล้วก็จุดจ่ายไฟนะครับ ก็ ต้องตรวจเช็คตาม step นะครับ ก็คือว่าถอดออกมาทั้งหมดเลย IGBT ไหนๆก็จะได้เปลี่ยนละ แล้วก็ภาค DC to DC นะยกออกมาทั้งหมดครับ แล้วก็ทำการตรวจเช็ค จุดจ่ายไฟต่างๆนะครับ จุดไฟเลี้ยงต่างๆ ก็ใช้เวลา มากเลยทีเดียว ก็ด้านบนนะครับ มาดูว่าเบอร์อะไร นี่ใช้เบอร์ 42N01 นี่นะครับ 42N01 ที่จริงจะใช้เบอร์อะไรก็ได้นะครับแล้วก็อยู่ที่ R ขาเกตอีกทีหนึ่งนะครับว่า ต้องใช้ตัว R ที่มันสัมพันธ์กับ ตัว MOSFET พวกนี้นะครับ เบอร์นี้ไม่มีนะครับเบอร์นี้ผมไม่มี อาจจะเปลี่ยนยกชุดนะครับใช้เบอร์ที่สูงกว่านี้ ไม่งั้นก็จะสั่งเบอร์นี้มานะเดี๋ยวตรวจเช็คดูก่อนนะ ว่าในตลาด ที่ ซื้อประจำนะครับว่ามีขายหรือเปล่านะ ถ้าไม่งั้นไม่ได้นะครับ ไม่งั้นไม่ได้ เราเปลี่ยนใช้เบอร์ที่ไม่เหมือนกันไม่ได้นะครับมันจะพากันพัง ไหมนะครับนี่ ไหม้จนแดงเลย นะครับไปด้วยกันทั้งหมดเลยนะครับ ล้าวด้วยนะครับ สำหรับเครื่องนี้นะครับเป็นเครื่องของคุณต้นนะครับบ้านหนองแฝกสารภีเชียงใหม่ ตัวเดิมก็ใช้โซโลเทคนะครับ รุ่นหน้าจอสัมผัส นะ แต่เอาไปซ่อมนะครับยังไม่ได้แกก็ซื้อตัวใหม่มาอีกตัวนะครับเพราะว่าเอามาใช้งาน ก็เพื่อความคุ้มค่านะครับในการลงทุน ก็ติดตั้งให้ เรียบร้อยนะครับเพื่อความคงทนก็อยู่ที่อุปกรณ์ต่างๆด้วยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกับผมช่างเอลำพูนสวัสดีครับ